มาที่ตลาดหุ้นไทยในช่วงเช้าวันนี้นั้น ดัชนีแกว่งตัวในกรอบแคบด้วยปริมาณการซื้อขายที่ไม่มากนักนะคะ เนื่องจากว่านักลงทุนนั้นชะลอการตัดสินใจเพื่อรอติดตามความชัดเจนเรื่องการเพิ่มเพดานหนี้สหรัฐค่ะ บรรยากาศการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเช้าวันนี้เปิดตลาดดัชนีปรับตัวลดลงเล็กน้อย ในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นทั่วโลก โดยดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ร่วงลง 62.44 จุด ปิดที่ 12,240.10 จุด ขณะที่ตลาดหุ้นอื่นในภูมิภาคเอเชียในการซื้อขายช่วงเช้าก็อ่อนตัวลงทั่วหน้าเช่นกัน ทั้งนี้เนื่องจากนักลงทุนวิตกกังวลมากขึ้นเกี่ยวกับภาวะชะงักงันในการเจรจา เรื่องการปรับเพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐ ในขณะที่กำหนดเส้นตายวันอังคารที่ 2 สิงหาคมก็ใกล้เข้ามาทุกขณะค่ะ
อย่างไรก็ตามค่ะวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยนั้นแกว่งตัวในแดนแคบทั้งแดนบวกและลบต่อเนื่องโดยนักลงทุนนั้นเชื่อว่าในที่สุดแล้วการเพิ่มเพดานหนี้สหรัฐนั้นจะผ่านไปได้นอกจากนี้ตลาดหุ้นไทยก็ยังได้รับแรงหนุนจากกระแสเงินทุนหรือว่าฟันฟลอที่ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องขณะที่นักวิเคราะห์นั้นมองว่าช่วงนี้เป็นเพียงการพักฐานในช่วงสั้นๆเท่านั้นและยังมีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นได้อยู่โดยปิดตลาดหุ้นในช่วงเช้าวันนี้ค่ะดัชนีนั้นปรับตัวลดลงไป 2.80 จุด ปิดอยู่ที่ 1,131.58 จุด มูลค่าการซื้อขาย 12,545 ล้านบาทค่ะ MAI ค่ะวันนี้ปรับตัวลดลงไป 1.22 จุด ปิดอยู่ที่ 316.57 จุด มูลค่าการซื้อขายในภาคเช้านั้น 416.69 ล้านบาทค่ะ โดยดัชนีที่มีการซื้อขายสูงสุด 5 อันดับแรกค่ะก็คือปตท.ธนาคารไทยพาณิชย์ NEP อสังหาริมทรัพย์และอุตสาหกรรม ธนาคารกสิกรไทย และ Indorama Ventures ค่ะ